สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟเอสเปรสโซ่ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงเนสกาแฟ นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เริ่มชงกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผงกาแฟเนสกาแฟนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 120 ml คนให้เข้ากันนะครับ กาแฟหอมเหลือเกินนะครับ เนสกาแฟเรดครับ นมข้นหวาน 40 ml คราวนี้นะครับ นมข้นจืด 50 ml เอสเปรสโซ่ ส่วนใหญ่ก็เขาจะใช้กาแฟสดกันนะครับ แต่คนบางกลุ่มก็ชอบแบบเนสกาแฟนะครับ บางคนก็ชอบแบบนี้จะอร่อยกว่าเขาบอกนะครับ คราวนี้นะครับ น้ำแข็งครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ หอมกาแฟเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ แก้วนี้ขายอยู่ที่ราคา 25 บาทถึง 30 บาทนะครับ ง่ายเหลือเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ